สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน สำหรับชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงวิชาการงานอาชีพนะคะ คุณครูก็ได้รับหน้าที่ให้มาสอนในรายวิชานี้อีกวิหนึ่งวิชานะคะ สำหรับในรายวิชานี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยที่หนึ่งนะคะ เรื่องบ้านดีชีวีมีสุขนะคะ เราไปดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในหน่วยนี้กันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ อธิบายวิธีการและประโยชน์การทำงานบ้าน สอง การทำงานอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ สำหรับในหน่วยนี้เราจะเรียนกันอยู่สองเรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือบ้านสวยสะอาดตา แล้วก็เรื่องที่สองคือเสื้อผ้าน่าสวมใส่นะคะ แต่สำหรับชั่วโมงนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับบ้านสวยสะอาดตาก่อนนะคะ งานบ้าน งานบ้านคือกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่ทำให้ บ้านของเราเนี่ยสะอาดมากขึ้นนะคะ และก็ถูกสุขลักษณะด้วยนะคะ เป็นที่น่าอยู่นะคะ ส่งผลให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยเราสามารถ อาศัยอยู่กันได้อย่างมีความสุขนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง เราก็ต้องช่วยกันทำงานบ้านด้วยนะคะ งานบ้านเนี่ยมีอยู่สี่ข้อนะคะ ได้แก่ หนึ่ง หลักในการทำงานบ้าน สอง การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง สาม การทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว สี่ การทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวม หลักในการทำงานบ้านนะคะ คือหลักการร่วมมือทำงานบ้านของสมาชิกทุกคนในครอบครัวนะคะ ควรทำตามขั้นตอนและเลือกใช้อุปกรณ์ในการทำงานบ้านให้ถูกวิธีนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ทุกคนในครอบครัวเนี่ย จะต้องมีส่วนร่วมในการช่วยกันทำงานบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งนะคะ ทุกคนจะต้องมีส่วนร่วม และการทำงานเนี่ยจะต้องเป็นไปตามลำดับขั้นตอนนะคะ เพื่อให้เกิดความรวดเร็วและก็สะอาดมากยิ่งขึ้น ไม่เสียเวลากับการทำงานบ้านนะคะ หรือ อาจจะไม่ได้ทำงานซ้ำซ้อนนั่นเองนะคะ ควรจะแบ่งหน้าที่ให้เป็นอย่างดี อุปกรณ์ในการทำงานบ้านนะคะ อุปกรณ์แรกเลยคือไม้กวาดดอกหญ้านะคะ นักเรียนเคยเห็นกันไหมคะ ไม้กวาดดอกหญ้าเป็นแบบไหน เรามาดูรูปกัน แบบนี้นะคะ นักเรียนอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ สอง ที่ตักผงนะคะ ที่ตักผงเนี่ยก็คือที่หรือที่เราเรียกกันก็คือที่ตักขยะนั่นเองนะคะ ถังน้ำ ถังน้ำนี้มีไว้ทำอะไร ก็คือมีไว้สำหรับใส่น้ำนะคะ สำหรับใช้ถูพื้นหรือว่าเช็ด ตามเฟอร์นิเจอร์ต่างๆของในบ้านนะคะ ไม้ถูพื้นนะคะ ไม้ถูพื้นก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ นักเรียนต้องสามารถนำมาถูพื้นได้นะคะ ไม้กวาดขนไก่นะคะ ไม้กวาดขนไก่ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ แต่โดยทั่วไปคนเรามักจะเรียกว่าไม้ปัดขนไก่นั่นเองนะคะ แต่ที่นักเรียนต้องเรียกให้ถูกก็คือไม้กวาดขนไก่ ส่วนไม้กวาดจากใยนะคะ ไม้กวาดจากใยเนี่ยก็จะมีด้ามที่ยาวกว่านะคะสำหรับปัดจากใยที่อยู่บนเพดานหรือว่าในพื้นที่สูงๆนั่นเองนะคะ คนเรามักจะเรียกกันว่าไม้ปัดจากใยเช่นกันนะคะ ส่วนผ้าคีริ้วนะคะ อันนี้ผ้าคีริ้วก็ไว้ไว้ทำความสะอาดนะคะ สิ่งที่สกปรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าเช็ดพื้น เช็ดตาม ผนังหรืออะไรก็ตามนะคะ เราก็จะใช้ผ้าคีริ้วนั่นเอง สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็มีงานให้ทำอยู่หนึ่งอย่าง ก็คือให้นักเรียนเนี่ยวาดอุปกรณ์ งานบ้านนะคะ ลงในสมุดพร้อมกับระบายสีให้สวยงามนะคะ คุณครูก็มีงานให้ทำอยู่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอขอบคุณกับการรับชมและรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ